1,680 บาทจากร้าน Emergency Gear Backpack นะครับ นี่คือที่อยู่เว็บไซต์ลิงก์นะครับ อีกครั้งหนึ่งผมจะให้ไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment ส่วนราคาเป็นตัวเลขนะครับ อ่านเอาได้เลยนะ อย่าบอกว่าผมไม่บอกราคาอีกนะ ตามนี้เลยนะครับ 1680 ตัวเลขอ่านใต้คลิปอีกครั้งหนึ่ง มีของขวัญมาให้ด้วยนะครับ เป็นไฟฉายพวงกุญแจจาก Xtar ตัวนี้เป็นไฟฉาย Camping นะครับ จะแนวเป็นเหมือน EDC ก็ได้แต่ค่อนข้างใหญ่หน่อย ซึ่งเหมาะกับการใช้งานเวลาเราไปแคมป์อะไรแบบเนี้ย นี่คือ CYANSKY นะครับ ส่วนชื่อรุ่นคือ H1R Max นะครับ ก็เป็นไฟฉายถือที่มีแสงความสว่าง ค่อนข้างที่จะดุดันรุนแรงมากเลย จากร้าน Emergency Gear Backpack นะครับ กล่องก็จะมาเป็นกล่องเห็นตัวไฟฉายข้างใน ซึ่งเจ้ารุ่นนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 สีตอนนี้นะครับ ก็คือสีดำกับสีตัวนี้เป็นเขียวนะครับ USB Type C ชาร์จด้วย 1,680 บาทนะครับ ในกล่องที่มีมาให้จะมีอะไรมาบ้างเรามาดูกันเลยนะ เดี๋ยวจะเป็นคู่มือแนะนำการใช้งานเป็นภาษาจีน ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษพร้อมสเปคนะครับ คลิปสำหรับพกพาเป็นสแตนเลสแบบ two way สายคล้องมือ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์แปลงนะครับ จาก USB Type A ไป Type C นะครับ แล้วก็ O-ring สำรองชุดหนึ่งคือคู่หนึ่งนะครับ สายคล้องมือ แล้วก็คลิปสำหรับพก ซึ่งสามารถจะเหน็บแบบ up แล้วก็แบบ down ได้ 2 ฝั่ง ส่วนตัวนี้เป็นตัวแปลงก็คือตัวไฟฉายเนี่ยสามารถใช้งาน power bank ได้ด้วย ปล่อยไฟออกจากตัวไฟฉายเพื่อชาร์จอุปกรณ์ที่มีแรงดัน 5 โวลต์นะครับใช้เป็น power bank ชาร์จมือถืออะไรแบบนี้ สาย USB นะครับ Type A ไป Type C ให้มาด้วยเหมือนกันนะครับผม เวลาเราจะใช้ชาร์จก็เอาด้านนี้เสียบกับไฟฉาย ส่วนด้านนี้ก็แปลงนะครับ เพื่อปล่อยไฟออกจากไฟฉายเข้ากับอุปกรณ์ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอุปกรณ์ที่มีมาในแพ็คนะครับ โอเค เราลองมาชั่งน้ำหนักเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ดูนะครับ พร้อมแบตเตอรี่ภายในที่เขาให้เขาแถมมาแล้วนะ น้ำหนักหน่วยเป็นกรัมนะครับ 140 กรัม ส่วนความยาวของตัวไฟฉาย อยู่ที่ประมาณ 5.25 นิ้ว หรือ 13.3 เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักไม่ได้หนักมากเลยนะ มันก็เป็นขนาดที่จับถือค่อนข้างที่จะสบายมือนะครับ แล้วก็มิติขนาดของเขาก็เป็นขนาดที่ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับ พกพาใช้งานไม่เป็นภาระสักเท่าไหร่นะครับ ตัวของบอดี้ไฟฉายผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอย ซึ่งตัวนี้ anodize เป็นสี เขียว OD Green นะครับ จะมีส่วนหัว bezel ที่เป็นลักษณะแบบนี้พร้อมกับฟิล์มป้องกัน ซึ่ง LED ภายในตัวนี้เป็น LED ที่ออกแบบแล้วก็ผลิตในประเทศจีนนะครับ ไม่ได้ใช้ชิปในอเมริกา บางคนบอกเอ้ LED จีนไม่ดีนะ แต่ต้องบอกเลยว่าปัจจุบันเองจีนเองก็ผลิต LED และอุปกรณ์อื่นๆออกมาได้ดีมากๆนะครับ ฐาน LED จะเป็นฐานไดโอดแบบกลม ทำให้แสงมีความเข้มพุ่งไกลนะครับ ประกอบกับตัวของ LED เองไม่มี dome lens แล้วก็ตัว reflector หรือโคมสะท้อนเป็นแบบเรียบ กระจกก็เป็นแก้ว tempered glass ให้แสงไหลผ่านออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็มีความใสมากๆด้วย ส่วนที่น่าสนใจของไฟฉายตัวนี้อีกอย่างก็คือมีบริเวณคอจะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เพื่อ control ซึ่งเป็นสวิตช์โลหะที่นูนเลยตัวข้างคอไฟฉายขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะ control เปิดปิดได้สะดวก เพราะว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่นิ้วโป้ง สามารถจะเอื้อมไปถึงได้สะดวก แล้วก็ไม่ต้องคลำหาให้เป็นภาระหรือว่าเป็นการใช้งานที่แบบเรารู้สึกว่ามันติดขัดอะไรนะครับ ปุ่มก็นูนสูงดีพร้อมกับมีไฟ indicator บอกสถานะแบตเตอรี่ ขนาดใช้งานขนาดชาร์จ เป็นแดงเป็นเขียวเป็นอะไรแบบนี้ ซึ่งก็สะดวกดี ด้านข้างตรงนี้จะมีร่องระบายความร้อน พร้อมกับด้านหลังตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับเสียบ USB Type C นะครับ ซึ่งถ้าเสียบปล่อยพลังงานจากอะแดปเตอร์หรือ power bank เข้าก็เป็นการชาร์จไฟเข้า แต่ถ้าเสียบจากตัวไฟฉายแล้วไปปล่อยเข้าในอุปกรณ์ เช่นโทรศัพท์มือถือ ก็จะเป็นการปล่อยไฟกระแสออกจากตัวไฟฉายเข้ากับตัวอุปกรณ์มือถือ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีชื่อยี่ห้อ CYANSky ชื่อรุ่นคือ H1R Max นะครับ ท่อ body ก็จะเป็นท่อกลมๆ พร้อมกับลายกันลื่น แล้วก็ฐานก็จะเป็นฐานเรียบ ซึ่งเราสามารถที่จะวาง tail stand แบบนี้ หรือว่าการวาง anti rolling หรือการป้องกันการกลิ้งก็ทำได้ด้วย ส่วนคลิปเนี่ยสามารถติดตั้งเข้าไปนะครับที่บริเวณท้ายไฟฉายตรงนี้นะครับ ด้วยการดันตัวคลิปเข้าไปเฉยๆแบบนี้เลย หรือว่าจะเป็นการแกะออกถ้าเราไม่ต้องการก็ได้นะ ซึ่งถ้าใช้งานก็แค่ดันเข้าไปนะครับ มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ สามารถที่จะพกไฟฉาย bezel down หรือว่าจะพก bezel up ในลักษณะนี้ก็ได้นะครับ ก็สะดวกดี คลิปเองก็แน่นหนาพอสมควรนะครับ แล้วก็ตัวไฟฉายเองเนี่ยเป็นขนาดที่ถืออยู่ในมือแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้ใหญ่เกินไม่ได้เล็กเกินนะครับ การเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็คือเป็นการขันหัวไฟฉายกับตัวท่อแยกออกจากกัน ด้านในจะมีสปริงโหลดข้างในนะครับ ให้แบตเตอรี่contact แตะกันแน่นแล้วกันการกระแทก O-ring ป้องกันน้ำและฝุ่น แล้วก็เกลียวเป็นเกลียวกว้าง ส่วนแบตเตอรี่ที่แถมมาให้ในตัวนี้นะครับ เป็นของ CYANSky ชื่อรุ่นคือ BL 1826 นะครับ เป็นหัวนูนมีวงจร ความจุ 2,600 มิลลิแอมป์อไซส์ 18650 แรงดัน 3.7 โวลต์ อัตราการจ่ายกระแส 9.62 วัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ ก็คือจนแบตหมด แล้วก็ด้านท้ายข้างในมีสปริงโหลดช่วยป้องกันแบตเตอรี่กระแทกทั้งด้านหัวและท้าย เดี๋ยวเราไปดูแสงกันนะครับ แล้วกลับมาดู UI กันว่าเจ้าตัวนี้ Control ใช้งานยังไงครับ ไปดูแสงกันเลยครับผม Cyansky H1R Max ระดับต่ำที่สุดเลยนะครับ อันนี้คือ 5 Lumens ต่ำมากเลย แสงพุ่งแคบมากนะ ในห้องขนาด4คูณ5เมตรเนี่ยก็เห็นว่าเป็นกระจุกแบบนี้เลยนะครับ สิ่งแวดล้อมข้างๆก็มองแทบไม่ค่อยเห็นเลย ผมจะลองปรับความสว่างสูงขึ้นอีกนะครับ แล้วก็สูงขึ้นอีก อันนี้ให้ดู beam pattern นะครับ ไม่ได้ให้ดูความสว่างอย่างเดียว แล้วก็สว่างที่สุดเลยที่มี จะเห็นว่าแสงก็จะเป็นวงเข้มแคบตรงกลาง แล้วก็จะมี spill พอใช้งานได้ เดี๋ยวลองไปดูพื้นที่ที่กว้างขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับผม โอเคครับ ลองดูระดับต่ำสุด นี่นะครับ เห็นแค่นี้นี่คือ5 ลูเมนส์นะ พัดลมอยู่ตรงนั้นนะครับ แคบๆเลยเนาะ ลองเร่งความสว่างขึ้นเป็นระดับที่สูงขึ้นอีกหน่อยนะครับ เก้าอี้ ตาชั่ง พัดลม ก็มี spill ประมาณนึงแต่ hotspot ต้องบอกเลยว่าเข้มนะครับ แล้วก็ชัดจาก spill มากๆเลย เป็นวงเห็นไหม สูงขึ้นอีกนะครับ ระดับน่าจะเป็น high แล้ว medium หรือ high นะครับ แล้วก็น่าจะเป็น max แล้วก็ระดับความสว่างสูงขึ้นนะครับผม ตามนี้เลยนะครับ ขณะเสียบชาร์จนะครับ ก็จะเป็นไฟสีแดงขึ้นที่ปุ่มแบบนี้นะครับผม แล้วก็การใช้งานก็คือสามารถจะคลิกเพื่อ 1 ครั้งเพื่อเปิดขึ้นมา แล้วก็ 1 ครั้งเพื่อปิดนะครับ ส่วน LED ที่เจ้าตัวนี้ใช้งานนะครับ ก็เป็น LED รุ่นที่เรียกว่า TX-5050W นะครับ เป็น LED ที่ผลิตโดยบริษัทที่ผู้ผลิต LED นะครับ น่าจะเป็นใหญ่อันดับ 3 หรือว่าใหญ่อันดับและต้นๆในประเทศจีนเลยนะ ก็เป็นผู้ผลิตนะครับ ส่วนการคลิก 1 ครั้งเพื่อเปิดแสง คลิกอีกครั้งหนึ่งเพื่อปิดไฟฉายนะครับ มีเมมด้วย แล้วก็การปรับแสงก็สามารถจะกดค้างไว้เพื่อปรับแสงในระดับต่างๆ มีให้เลือกใช้งานด้วยกันหลายระดับเลย ผมจะมาลองไล่ระดับแสงให้ดูนะครับ ระดับ Eco 5 Lumen นี่คือกดค้างตั้งแต่ต้นนะครับ ตอนที่ไฟปิดแล้วมันจะเริ่มติดขึ้นมา แสงระดับนี้มีความสว่างอยู่ที่ 5 Lumens นะครับ runtime นานถึง 120 ชั่วโมง กดค้างอีกไประดับที่ 2 อยู่ที่ 50 Lumen ที่ Low นะครับ 27 ชั่วโมง Medium 200 Lumen ที่ 9 ชั่วโมง แล้วก็ 450 Lumen ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ ส่วนโหมด Turbo สามารถกดได้ด้วยการกด Double Click หรือ Double Tap นะครับ Turbo นี้จะใช้งานอยู่ที่ 1,500 ลูเมนที่ 2 ชั่วโมงเป็น runtime โดยรวม แล้วก็โหมด Strobe นะครับ ก็เพียงแต่กด 3 คลิกนะครับ ก็จะไป strobe โหมดนี้ก็จะเป็นโหมดที่ไม่มี memory นะครับ ถ้าเราลองดับไฟแล้วเปิดขึ้นมาใหม่ Turbo นะครับ ก็กด Double Click Turbo 1 2 3 Triple Click ก็ไป strobe นะครับ ตามนี้เทอร์โบไม่มี memory ระดับการป้องกันการกระแทกนะครับ อยู่ที่ 2 เมตรนะครับ ก็ค่อนข้างสูงอยู่ แล้วก็การป้องกันน้ำและฝุ่นอยู่ที่ IP68 นะครับ ลงน้ำได้ลึก 2 เมตร แต่ไม่บอกระยะเวลา ว่านานเท่าไหร่นะครับ 1 คลิก on 1 คลิก off นะครับ มี memory จำ double click ไป turbo triple click ไป strobe นะครับก็เป็น strobe ที่ค่อนข้างถี่เลย โหมด strobe นะครับ ไม่มี memory เนาะ แล้วก็ โหมดเทอร์โบเองก็ไม่มี mem นะครับ ถ้าไปเทอร์โบแล้วก็ double click เพื่อไป double click เพื่อกลับนะ มันจะเป็นการ เพิ่มแสงไปอย่างรวดเร็วนะครับ บางทีเรากดแค่เปิดเนี่ย เราต้องการจะไปแสงเทอร์โบก็แค่ double click นะครับ คลิกคลิก ก็ไปเทอร์โบเลย 1,500 ลูเมน แต่ถ้าเป็น triple click 1 2 3 ก็จะไป strobe นะครับ มี delay นิดหน่อย แต่เป็นการแบ่งแยกให้เราทราบเลยว่า ตอนนี้ไฟฉายอยู่ที่โหมดไหนกันแน่นะครับ เพื่อการใช้งาน แล้วก็ มันจะมี โหมดล็อกอีกนะครับ น่าจะเป็น 1 2 3 4 หรือเปล่าเนาะ นะครับ มันก็จะเข้าสู่ภาวะ lock out นะครับ lock out lock up ก็คือมันก็กดใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ มันจะเป็นการกระพริบเตือนว่าตอนนี้โหมดล็อก ปลดล็อกก็ 1 2 3 4 นะครับ ก็จะเป็นการเข้าสู่ โหมด unlock นะครับ ก็คือสามารถจะล็อกได้ ส่วนการคลายหัว เหมือนจะได้หรือเปล่า คลายหัวไม่ได้นะครับ ไม่มี physical หรือว่า mechanic lock ใช้เป็น electronic lock เท่านั้นนะครับผม โดยคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะมี General Lighting Auto Save อะไรอีกนะครับ เดี๋ยวค่อยมาพูดให้ฟังว่าเป็นยังไงนะครับผม โหมด Auto Save เนี่ย เมื่อเราใช้งานไปแล้วก็พลังงานแบตเตอรี่เหลือน้อยลง ลดต่ำลงนะครับ รวมถึงมีความร้อนเนี่ย มันก็จะลดระดับความสว่างลงนะครับ จากความร้อนสูงๆที่สว่างมากๆเนี่ยลดลงเพื่อป้องกันอันตราย รวมถึงยังทำให้ไฟฉายเนี่ยยังสามารถใช้งานต่อไปได้แม้ว่าระดับพลังงานในแบตเตอรี่เหลือน้อยนะครับ ซึ่งก็เป็นข้อดี เพราะบางทีเนี่ยบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยเปิดแรงๆกลางๆอยู่แล้วพอแบตเหลือต่ำปุ๊บมันก็ตัดแล้วมันก็ดับไปเลยทั้งที่จริงๆแบตเตอรี่เนี่ยยังพอจะจ่ายพลังงานให้กับโหมดที่เบากว่าได้ ตัวนี้เขาก็จะมีโหมดที่เรียกว่า Auto Save นะครับ ซึ่งโหมดนี้จะคอยจ่ายพลังงานให้กับไฟฉายสามารถใช้งานได้อยู่ต่อเนื่องนะครับ แต่ความสว่างเนี่ยจะลดความสว่างลง เนื่องจากแรงดันแบตเตอรี่เหลือต่ำทำให้เราสามารถจะยังใช้งานแสงได้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ แม้ว่าจะมีระดับความสว่างที่ต่ำลงนะครับ ในกรณีที่ยังไม่มีเวลาจะเปลี่ยนแบตเตอรี่สำรองใกล้จะ หมดแล้วอะไรประมาณนี้ก็ทำให้เราสามารถจะพาตัวเองออกจากสถานการณ์อันคับขันได้ แล้วก็ความร้อนที่มีสะสมเมื่อเราใช้โหมดต่อเนื่อง หรือว่าความร้อนที่โหมดสูงๆเนี่ยก็จะช่วยป้องกันไม่ให้แบตเตอรี่นะครับเกิดความร้อน overheat แล้วก็ตัววงจรเนี่ยเกิดเสียหายนะครับป้องกันอันตรายจากการ burn ด้วย นี่ก็เป็นไฟฉาย EDC ตัวหนึ่งที่ แสงถือว่าค่อนข้างพุ่งดี เพราะว่า LED ที่เขาเลือกใช้เป็น LED ที่ออกแบบมาให้แสงพุ่งนะครับ ก็คือเป็น TX5050W นั่นเองนะครับ 1,500 Lumens ผลิต chipset ในประเทศจีนนะครับ ป้องกันการขาดแคลน chipset นะครับ LED จากต่างประเทศอย่างเช่นในอเมริกา ยุโรป หรือว่าอเมริกาญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ จีนเขาก็พัฒนาออกแบบ LED ของตัวเองออกมาแล้วนะครับ ซึ่งก็ให้ค่าแสงที่ดีนะครับ แล้วอายุการใช้งานก็ไม่แพ้แบรนด์ดังๆในหลายๆประเทศที่ผลิตออกมานะครับ นี่คือ CYANSKY นะครับ ชื่อรุ่นคือ H1R Max นะครับ ตัวสีเขียวนะครับ body ก็เป็น body ที่ สามารถที่จะพกพาได้สะดวกด้วยนะครับ แม้แต่ว่าจะไม่มีซองแถมมาแต่ผมว่ามันก็โอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้าดูรีวิวย้อนหลัง playlist CYANSKY ขอบคุณร้าน Emergency Gear Backpack ที่เอื้อเฟื้อให้มีรีวิวเจ้าตัวนี้ให้เพื่อนๆ พี่ๆ ได้ดูกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีและขอบคุณครับผม HEBI RAIDEN out.